เราเป็นสายหยอด
หยอดหยอดเก่งแต่ในโทรศัพท์ <laughs> เพราะชีวิตจริงจริงๆตัวเราไม่ใช่คนกล้าพูดอะไรหวานๆอยู่แล้วครับผมอาจจะเป็นมนุษย์ประเภทแบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรที่มันจะทำให้แบบรู้สึก ต้องใช้คำว่าจักกระเดียมเหรอ <laughs> มันจะรู้สึกแบบ มันจะไม่ผมจะไม่ใช่คนประเภทแบบโอ้โหวันนี้สวยจังเลยครับอะไรเงี้ยมันผมจะทำอะไรกันไม่ค่อยเป็นครับผมแต่ว่าก็ทำด้วยการกระทำมากกว่าครับ
หรือพอเจอกันมีบอกลงบอกรักไหม
โอ้ ไม่กล้าพูดให้อย่างคุ้นชินนะแต่จะพยายามเรียนรู้แล้วกันครับ
ลองซ้อมไหมคะ
ไม่ได้ <laughs> มันเขินครับผมมันเขินครับแต่ก็ ถ้าให้ชมอะไรเงี้ยได้ครับก็ ชมไม่ใช่ชมต่อหน้านะครับก็ สวยทุกวันเลยครับ
ถ้าเกิดชมต่อหน้าคือเป็นไง
มันจะเขินๆนะครับมันจะแบบ ก็สวยก็สวยอยู่แล้วไม่ต้องชมต่อหน้าหรอกครับผมให้เขา เห็นทางอ้อมดีกว่า <laughs> ครับ
จริงๆต้องพิมพ์ชมทุกวันไหม
อ๋อไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ถ้าแบบ say hello morning good night อย่างเงี้ยทุกวันครับ
เขาเรื่องถึงเรื่องความรักดูหวานแหววตลอด
ครับผมก็ มีโอกาส เข้าไปพิมพ์เมื่อไหร่แล้วก็เข้าไปครับผมหยอดหยอดบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเจอเรื่อยๆบ้างตามโอกาสอยู่แล้วครับผมก็คิดว่าเป็นไปในทางที่ดีครับ
เรียกว่าเราเป็นสายหยอด
หยอดหยอดเก่งแต่ในโทรศัพท์ <laughs> เพราะชีวิตจริงจริงๆตัวเราไม่ใช่คนกล้าพูดอะไรหวานๆอยู่แล้วครับ
เอาไปพอเจอแม่แอฟไม่กล้าพูดหรอ
คือเขาเรียกว่าไงนะ ผมอาจจะเป็นมนุษย์ประเภทแบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรที่มันจะทำให้แบบรู้สึก ต้องใช้คำว่าจักกระเดียมเหรอ <laughs> มันจะรู้สึกแบบ มันจะไม่ผมจะไม่ใช่คนประเภทแบบโอ้โหวันนี้สวยจังเลยครับอะไรเงี้ยมันผมจะทำอะไรกันไม่ค่อยเป็นครับผมแต่ว่าก็ทำด้วยการกระทำมากกว่าครับ
หรือพอเจอกันมีบอกรักไหม
โอ้ ไม่กล้าพูดให้อย่างคุ้นชินนะแต่จะพยายามเรียนรู้แล้วกันครับ
ลองซ้อมไหมคะ
ไม่ได้ <laughs> มันเขินครับผมมันเขินครับแต่ก็ ถ้าให้ชมอะไรเงี้ยได้ครับก็ ชมไม่ใช่ชมต่อหน้านะครับก็ สวยทุกวันเลยครับ
ถ้าเกิดชมต่อหน้าคือเป็นไง
มันจะเขินๆนะครับมันจะแบบ ก็สวยก็สวยอยู่แล้วไม่ต้องชมต่อหน้าหรอกครับผมให้เขา เห็นทางอ้อมดีกว่า <laughs> ครับ
จริงต้องพิมพ์ชมทุกวันไหม
อ๋อไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ถ้าแบบ say hello morning good night อย่างเงี้ยทุกวันครับ
เอาคือเรียกว่า เซฮายทักทายตลอด
ใช่ตลอดครับตลอดครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะเรามีเจอบ้านเจอกันตามโอกาสที่เรานัดเจอกันก็เพราะฉะนั้นการคุยกันอย่างเงี้ยเรื่อยๆในแชทมันเป็นผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
จริงต้องนัดเจอกันทุกวันไหม
โอ้ไม่ก็แค่ใช่ใช่ครับเรามีเรื่องรับผิดชอบเยอะกันทั้งคู่ก็ บางอาทิตย์ไม่เจอกันเลยก็มีแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเจอ ครับอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าไม่ได้เลยก็เข้าใจกันทั้งคู่ครับ
status ตอนนี้เรียกว่าแฟนได้ไหม
ยังไม่ถึงสถานะคำว่าแฟนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า วันไหนใน Instagram ผมมีคำนั้นขึ้นมาหรือว่า พี่ๆสื่อผมพูดชัดเจนก็คือวันนั้นเลยครับ ครับ
จริงนนกุลแบบอยู่กันมานานแล้วว่าอยากแบบว่า ทำอะไรอีกไหมในวงการทำทุกอย่างแล้วหลายอย่าง
ก็พวกเขียนบทผู้แล้วก็เป็นผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเป็นความฝัน
ถือเป็นอีกหนึ่งความฝันแล้วกันครับแต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ทิ้งความฝันการเป็นนักแสดงระดับโลกอะไรนะครับเพราะผมรู้สึกว่าด้วยโลกสมัยนี้มันเปิดกว้างมาก OTT แพลตฟอร์มมันต่างประเทศเข้ามาเยอะมากการที่เราจะไปมีโอกาสตรงนั้นได้มันทำตรงนี้ให้แข็งแรงไว้แล้วเดี๋ยว ผมเชื่อเองแล้วกันเชื่อส่วนตัวว่าเดี๋ยวโอกาสตรงนั้นมันจะเข้ามาเอง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่เราต้องบินไปที่นู่นไปอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยส่วนเรื่องความฝันเรื่องแบบเขียนบทผู้กำกับมันก็ทำเองได้เลยหมายถึงว่าเขียนบทเองได้เลยส่วนจะเป็นผู้กำกับมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบเขียนบท แล้วก็ pitch คือเขียนบทเสร็จแล้วครับแล้วก็ที่เหลือก็แบบ pitch ให้ผ่าน ให้เขาไฟเขียว <laughs> แล้วถึงจะเริ่มโปรเจกต์ถึงตอนนี้ มันยังอยู่ในช่วงแบบปรับ pitch deck เอาไป pitch ใหม่อะไรเงี้ยครับ
เรามีต้นแบบไหมว่าไอดอลเราเป็นอะไรไง
โอ้หลายท่านมากเลยครับ ผู้กำกับฝรั่งก็แบบคริสโตเฟอร์โนแลนสตีเวนสปิลเบิร์กอะไรเงี้ยจะ mass mass หน่อย <laughs> แล้วก็ถ้าเป็นผู้กำกับไทยก็พี่อุ๋ยนนทรีหรือว่าพี่โต้งบรรจงพี่บาสณัฐวุฒิอะไรเงี้ยครับ
ความฝัน มัน เริ่มมาเห็นเริ่มเห็นแสงอะไรกัน
อ๋อลิบหลีตอนนี้ลิบหลีอยู่ <laughs> ฝันผู้กำกับกับนักเขียนบทลิบหลีอยู่คือจริงๆนักเขียนบทมันทำเองได้เลยครับเพียงแต่เขาจะมีใครสนใจบทเราไหมเท่านั้นเองซึ่งไอ้บทที่ผมเขียนขึ้นมาเองจริงๆผมก็มีซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เขาไม่ผ่านมั้งก็คือเหมือนกับผมมีเงื่อนไขว่าแบบขอเป็นผู้กำกับได้ไหม ถ้าบทผ่านเพราะผมแค่รู้สึกว่าอยากจะเอา vision ที่ผมเห็นที่ผมเขียนเองอะ translate ออกมาให้มันเป็นภาพในหัวผมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็ ซึ่งถ้าเกิดเขาจะเห็นว่าไม่ควรแล้วก็ไม่ให้ก็แฟร์เพราะว่าผมไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลยครับ
ตอนนี้ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมยังไงบ้าง
ก็ เรียนรู้เพิ่มเติมอะไรบ้างยังไม่มีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติมครับผม
ครูพักรักจ
ก็ใช่ใช่ก็คงเป็นเรื่องของแบบ เวลาเรามีกองถ่ายเราไปในฐานะนักแสดงทุกวันนี้เราก็ไปสังเกตว่าพี่เขาสั่งงานยังไงเตรียมงานยังไงประมาณนี้มากกว่าครับผม
แสดงว่าในอนาคตเราจะได้เห็นผู้กำกับที่ชื่อนนกุล
หวังว่าครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ถ้าพี่ลุ้นผมก็ลุ้นไปเหมือนกันเนี่ยแหละตอนนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณ ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ